สวัสดีค่ะ วันนี้สมศรีก็มาดูข้าวที่นาอีกนะคะ สมศรีก็จะมาพูดเรื่องลุงพลป้าแตนอีกค่ะ ลุงพลป้าแตน เป็นผู้ที่น่าสงสาร เพราะว่าญาติพี่น้อง ไม่ไม่รัก คือว่าป้าแตนลุงพลเขาจน เพราะสาเหตุนี้แหละ แม้กระทั่งพ่อก็ยังให้ลูกๆทะเลาะกัน พ่อกับแม่ ที่จริงพ่อกับแม่ก็สมควรที่จะเป็นกลาง ถึงจะเกลียดลูกขนาดไหน ก็ต้องปรึกษาหารือต้องคุยกัน ไม่ใช่ว่าปล่อยลูกทิ้งๆขว้างๆแรกๆป้าแตนแกก็เป็นคนไม่ทันคนเท่าไหร่หรอกนะคะ แกก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะทำอะไรแก แกไม่ทันคนเลยปีแรกๆ แกถึงมีเรื่องมีความอะไรเยอะแยะ มีคดีขึ้นมา ตอนที่แกจะสร้างพญานาค ก็มีหลวงพ่อหรือว่าพระนั่นแหละเข้ามาหาแก แนะนำให้แกสร้างพญานาค บอกว่าลุงพลนี่เป็นลูกพญานาค ต้องสร้างอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ตอนนั้นสมศรีมองดูแล้วว่า จะใช่หรือ พญานาคนี่คือของใหญ่นะ ลุงพลก็จะสู้ไหวหรือ นี่คิดอยู่ในใจนะคะ นี่ก็คิดอยู่ นี่ก็เคยพูดอยู่ แต่ไม่ได้ออกสื่ออะไรหรอก แต่ไม่ได้ทำ ยูทูบ ช่วงนั้น นี่ก็นึกในใจอยู่ว่า มันเหมือนกับว่าของมันใหญ่อะ ใหญ่เกินตัวลุงพล พอสร้างเลยสักพักก็เห็นไหม คือเอาแรกๆเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกที่ว่าลุงพลไปทำศาลาวัดนั่นแหละ ที่ว่าเปิดบัญชีนั่นแหละ นี่ก็คิดในใจแล้วว่าเดี๋ยวลุงพลสักวันต้องมี ต้องมีข้อครหา มีคนว่า มันก็จริงๆด้วย แล้วมารอบสองก็มาเปิดสร้างบัญชีพญานาค เปิดบัญชีสร้างพญานาค ก็มีพระนี่แหละแนะนำให้แก แกไม่ แกก็ไม่คิดเนาะว่าจะมีเรื่องมีความ แกก็สร้าง แต่ก็รู้แล้วแหละว่าที่ตรงนั้น มันก็อาจจะเป็นที่ของกรมป่าไม้จริงๆ เพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นที่ มันเป็นที่แค่หน่อยเดียวเอง แล้วมันเป็นทางชโลปลงไป แล้วมันก็มีคลองไหลลง ลุงพลก็เอาดินมาถม หมดไปห้าหกหมื่น เกือบแสนนั่นแหละ แต่มัน ก็ว่าด้วยเหตุผลนั่นแหละ คนมันไม่ชอบกัน เขาก็หาเรื่องใส่ความให้จนได้ ในที่สุดลุงพลก็มีคดีความ พอมีคดีความแล้ว ก็มีเรื่องมีราวมีอะไร ตอนที่ลุงพลโดนแจ้ง อ่า โดนอัจฉริยะฟ้องไงน่ะ คือเขาก็ข้อหาหมั่นไส้ลุงพลนั่นแหละ แต่ด้วยที่ว่าลุงพล แกก็คนบ้านนอกเนาะ บ้านๆ แกก็ไม่คิดว่าจะเรื่องร้ายแรงปานนั้น ดูทุกช็อตเลยค่ะ ช็อตที่ว่าเขาเอาโดรนมายิงอะไรนะ เอาโดรนมายิงมาล่อนที่เขาจับลุงพล ที่ลุงพลไปคว้าคอนักข่าวน่ะ แต่ที่จริงอ่ะ แต่ไม่ใช่แต่ลุงพลเลย ถ้าเป็นสมศรีก็โมโหเหมือนกัน บางครั้งมันตะบะแตก มันก็ มันก็ อ่า ยับยั้งไม่ได้ ก็เลยมีคดีความ แต่ในที่สุดลุงพลก็ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ เรื่องนี้ ถือว่าลุงพลสู้ สู้สุดแล้ว มันก็ผ่านพ้นไป ก็จะทำยังไงเนาะ คนก็จะใส่ความ คนก็จะเอาเรื่อง ก็เหมือนทุกวันนี้แหละค่ะ มีทนายท่านหนึ่ง ทั้งๆที่เคยมาบ้านลุงพล มาเป็นทนายให้ ก็ยังจะหาเรื่องหาความใส่แกจนได้ แต่ก็หาไม่ได้หรอกค่ะ ยังไงก็ เรื่องขี้ประติ๋ว เรื่องแค่นี้ หนักกว่านี้ลุงพลก็ยังผ่านมาได้ นะคะ และอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ว่ามีคนมาบูลลี่ป้าแตน ว่าไม่สวยอย่างนั้นไม่สวยอย่างนี้ต้องไปทำนมอย่างนั้นอย่างนี้ คนเราอ่าจะยกนะ จะพูดให้ฟัง คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ ป้าแตนแกก็อยากสวยนั่นแหละ ได้เกิดมาก็ดีแล้วคนเราไม่คิดที่ว่าจะอยากสวย คนเราที่จะสวยเนี่ย ถ้าป้าแตนสวยเกินพ่อเกินแม่เกินญาติพี่น้อง คนเขาก็จะบอกว่าลูกใครไม่เห็นเหมือนพี่เหมือนน้องเลย เอาตามความเป็นจริงนะคะ เหมือนกันหมดทุกคน ไม่ต้องบอกว่าป้าแตนหัวเถิกหัวล้านหรอก เถิกกันทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าแม่พาเถิกลูกก็เลยเถิกเหมือนกัน เหมือนกันหมดหน้าตา แต่ จิตใจมันไม่เหมือนค่ะ ป้าแตนเป็นคนบ้านๆโอบอ้อมอารี พูดยังไงก็ได้ ไม่ยิ่งยิ่งแต่ก่อนป้าแตนยังมียังไม่ดังตอนแรกๆอ่ะป้าแตนยิ่งไม่รู้เรื่องอะไรเลย เรื่องแต่งตัวเรื่องอะไรอะไร มาพักนี้มีคนแนะนำให้แกแต่งตัว แกก็ดูดี มีสง่าราศีขึ้น ความจน ความจนก็เหมือนกัน ใครก็ไม่อยากจะจนหรอก ก็ด้วยที่ว่าเราเลือกเกิดไม่ได้นี่แหละ อย่าไปว่าแต่ป้าแตนแตนรวยเลยจนเลย คนอื่นน่ะเขาจนยิ่งกว่าป้าแตนก็มี บางคนน่ะ บ้านก็ยังไม่มีอะไรก็ยังไม่มีสักอย่าง ยังเช่าบ้านก็อยู่ ป้าแตนถึงแกจะจน แกก็ยังมีบ้านอยู่ มีที่ซุกหัวนอน ก็ยังดีแล้วค่ะ คนเราความจนความรวยรวยมันเลือกเกิดกันไม่ได้หรอก มันอยู่ที่มันอยู่ที่บุญภาวาสนาส่งว่าเขาจะให้เรามาอย่างไง ที่จริงแกย้ายไปอยู่จำปาดงแล้ว ก็สมควรที่จะยุตินะ อันนี้ก็ตามไปด่าไปแฝะไปอะไรแก คนที่ออกไปก็เหมือนกัน ยิ่งตอนที่วันไปขึ้นศาลเห็นนักข่าวสามคนเนี่ยโอ้สมศรีอยากตะเบิด อยากจะตบหัวสักที ยิ่งเห็นอีกคนหนึ่งเดินตามเข้าไปในศาลชุดดำๆโอ้อยากกระโดดถีบสันหลังมันเลยไอ้ห่านี่ มันมานั่งด่านั่งแซะลุงพลป้าแตนบอกว่ามีคนส่งอันนั้นนี่ให้ลุงพลอ้าว แล้วมึงแล้วไอ้แบงไอ้นั่นน่ะ มันพูดอะไรมันทำคอนเทนต์อะไรก็ไม่มีคนสนใจมัน ไม่มีใครอยากจะดูมัน ไม่มีใครไปสนับสนุน เห็นก็ยังกดผ่านเลย แต่ก่อนก็เคยติดตามให้นะ แต่พอมันออกจากลุงพลแล้วก็ไม่เคย แล้วก็ไม่เคยเข้าไปดู คลิปนี้สมศรีก็มานั่งพูดอยู่กระท่อมเสียงเถียงนานะคะ เพราะว่าพูดที่บ้านไม่ได้ หลานกวน ก็มาดูนาข้าวด้วยล่ะค่ะ อีกสักวันสองวันก็จะเกี่ยวแล้วข้าว ก็พอได้อยู่ก็เป็นอยู่ค่ะ เห็นนักเห็นข้าวแล้วแล้วก็อุ่นใจ แต่ราคาค่ะ แล้วแต่ข้าวใครข้าวมัน ข้าวใครดีข้าวใครสวยก็ได้ ถ้าข้าวไม่สวยเราก็ไม่ได้ สมศรีก็จะลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้สมศรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ